สำหรับนักศึกษาที่ยังไม่เข้าร่วมชั้นเรียนออนไลน์นะครับ เมื่อเข้ามายังกลุ่มไลน์แล้วนะครับ ให้มาคลิกตรงเครื่องหมาย3ขีดทางด้านขวามือด้านบนนะครับ แล้วก็เรียกตรงโน้ตนะครับ โน้ตกิจกรรมลิงก์ไฟล์นะครับ เรียกตรงโน้ตนะครับ อย่างปวช3/3 3/4นะครับ วิชาคอนโทรลเลอร์นะครับ ก็คลิกไปที่สีน้ำเงินลิงก์สีน้ำเงินครับ แล้วก็เรียก Classroom ครับ แล้วก็เข้าร่วมชั้นเรียนครับ เราก็จะเข้าไปเป็นนักเรียนอยู่ในชั้นเรียนนะครับ ก็จะเห็นเพื่อนมีใครบ้างนะครับ ครับสำหรับชั้นเรียนอื่นนะครับ อย่างช่างเชื่อมสารสนเทศก็คลิกตรงนี้นะครับ ก็มาเรียก Classroom ครับ แล้วก็คลิกเข้าร่วมชั้นเรียนครับ รอสักครู่เราก็จะเข้าไปเป็นนักเรียนของชั้นเรียนร่วมกับเพื่อนๆนะครับ ก็ดูว่าเพื่อนเรามีใครบ้างนะครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับสำหรับนักศึกษา ปวส1นะครับ ก็เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ ปวส1ชอนะครับ มี3รายวิชานะครับ วิชาเครือข่ายนะครับ คลิกเข้าไปครับ ครับเข้าร่วมนะครับ ครับเข้าร่วมเรียบร้อยนะครับวิชาสารสนเทศครับ อันวิชาที่2นะครับ คลิก Classroom ครับ คลิกเข้าร่วมครับ ต้องดูนะครับว่าตารางเรียนของเรามีวิชาอะไรบ้างนะครับ ไม่ใช่คลิกตามทั้งหมดนะครับ ครับก็เข้ามาเรียนนักเรียนเป็นนักเรียนของวิชาสารสนเทศแล้วนะครับ ต่อไปวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ Classroom ครับ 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 ต่อไปก็วิชาเขียนโปรแกรมนะครับ ถ้าเป็น2/1ก็คลิกด้านบนนะครับ 2/2ก็คลิกตัวล่างนะครับนะดูรายวิชาตามตารางเรียนด้วยนะครับ เราก็จะเข้าไปเป็นนักเรียนของชั้นเรียนนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ที่หน้าแรกหน้า stream นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีลิงก์เมื่อถึงเวลานะครับ ก็จะมีลิงก์สีฟ้าๆนะครับ ให้คลิกเข้าไปเพื่อร่วมเข้าเรียนผ่านกล้องนะครับผม โอเคนะครับ